สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ อยู่กับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะนะคะทุกท่านนะคะ อยู่กับดิฉันค่ะอนุมาสิงห์กวางค่ะ และผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุท่านผอ.พรหมินทร์กันทิยะค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณอรุมาแล้วก็ท่านผู้ฟังแล้วก็ตลอดจนผู้ประกอบการสถานีวิทยุในเครือข่ายทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับสถานการณ์โควิด แล้วก็อุบัติเหตุยังคงเอ่อเรียกว่าน่าเป็นห่วงหรือว่าดีขึ้นอะไรยังไงบ้างขออัปเดตสถานการณ์นิดนึงให้กับผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมกับทางของรายการเราอะค่ะ
ก็โดยภาพรวมก็ถือว่ามีทางออกมากขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโควิดและก็อุบัติเหตุทางถนนเนื่องจากว่ากลไกที่ ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ก็ยังเข้มแข็งนะครับเอาเรื่องประเด็นของโควิดก่อนตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ก็การฉีดวัคซีนก็ทำได้มากขึ้นนะครับตลอดจน มาตรฐานและวิธีการควบคุมต่างๆก็มีการเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะกระจายครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศได้ค่อนข้างดีนะครับจะเหลือก็แต่เพียงว่าทำกันจริงจังต่อเนื่อง นั่นเอง โควิดก็คงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องอยู่กับเขาอีกนานนะฮะคิดว่าต้องออกแบบวิธีการอยู่ร่วมกันเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งความชัดเจนเรื่องของการดำเนินธุรกิจหรือการเดินทางเนี่ยจะต้อง ทำให้ กิจการเหล่านี้สามารถอยู่ได้แล้วก็เป็นไปอย่างปลอดภัยครับ
ค่ะก็ต้องเรียกว่า
ส่วนสถานการณ์เรื่องอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยก็ต้องก็ต้องถือว่าณวันนี้ภาพรวมก็ถือว่าดีขึ้นนะ คนภายนอกอาจจะดูว่ามันยังรุนแรงอยู่มีการตายเกิดทุกวันอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องในสังคมไทยนะแต่
ค่ะ
ในการทำงานเนี่ย
ค่ะ
กลไกการจัดการที่ทำเรื่องนี้อยู่ก็พยายามขับเคลื่อนอยู่นะ แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องมี มีบางเรื่องที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงหมายความว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ นโยบายก็เปลี่ยนด้วยนะฮะ ถนนหนทางดีขึ้นก็จริงแต่ว่า
ได้ค่ะ ค่ะ
บางครั้งนโยบายก็เห็นถนนโล่งแล้วก็อยากให้ขับเร็วอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำคัญ
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าหากยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็มีการสูญเสียพอสมควร
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังระมัดระวังกันควบคู่กันไปนะคะผอ.ค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะผอ.ค่ะเราจะมาเจาะลึกแล้วก็มาลงรายละเอียดเกี่ยวกับ ความเร็วซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอวิทยาชาติบัญชาชัยนะคะซึ่งเป็นซึ่งท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญนะคะของระดับประเทศไทยแล้วก็ระดับโลกแล้วเกี่ยวกับการใช้ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะกิโลเมตรต่อชั่วโมงกับ ถนนในประเทศไทยว่าเออมีความเหมาะสมหรือไม่อะไรต่างๆแต่วันนี้ค่ะเรามาเจาะลึกถึงเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ ก็เรียกว่ารณรงค์นะคะเกี่ยวกับการลดเร็วลดเสี่ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานเครือข่ายอุบัติเหตุก็ได้รณรงค์เรื่องนี้มาโดยตลอดวันนี้เราจะมาพูดคุยเน้นย้ำในเรื่องของความเร็วนะคะเป็นสิ่งที่ท้าทายก็จริงมันแต่มันเท่ากับความตายนะมันอยู่ใกล้ตัวเราประเด็นนี้ผอ.มีความคิดเห็นอย่างไรคะ
เออจริงๆแล้วเรื่องความเร็วเนี่ยเป็นเรื่องที่ คนใช้ถนนเนี่ยก็อยากจะขับเร็วกันนะครับโดยภาพรวมผมผมดูจาก คนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่บ้านเมืองไทยนี่นะฮะ ก็ ถึงแม้กฎหมายจะห้ามยังไงก็แล้วแต่ก็พยายามจะฝืนตลอดนะ แต่ล่าสุดเนี่ยกระทรวงคมนาคมโดยรัฐมนตรีเขาก็มีนโยบายที่จะปรับให้มัน เร็วขึ้นหมายความว่าจากเดิมที่กฎหมายเขียนไว้เนี่ยตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็นถึงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ ประเด็นนี้ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่ เอาใจคนนะเอาใจคนโดยเฉพาะคนที่ใช้รถใช้ถนน
หัวใจขาซิ่งอ่าขาซิ่งชอบความเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออเอาใจขาซิ่ง เอ่อแต่ว่ามัน จัดการที่ค่อนข้างจะขัดแย้งกับเรื่องความปลอดภัยนะฮะ ทั่วโลกใช่ครับยอมรับที่มีถนนบางเส้นสายที่เขาวิ่งได้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบก็มีนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถนนเหล่านั้นเนี่ยเขาออกแบบดีแล้วเขาออกแบบค่อนข้างจะมีความปลอดภัยสูง ว่าด้วยเรื่องของการ แยกถนนที่เป็นทางร่วมทางแยกออกนะฮะ ที่เราเคยได้ยินในต่างประเทศเขาเรียกว่าออโตบานหรือว่าเรียกว่ามอเตอร์เวย์ของเขาเนี่ย ก็ไม่มีรถ ระหว่างทางที่จะสามารถ เข้ามาร่วมหรือว่าไม่มีทางแยกบ่อยนะฮะ ทีนี้บ้านเราเนี่ย ความเป็นจริงก็คือว่าไม่ว่าเป็นทางแยกทางร่วมเรามีเยอะตลอดตลอดระยะทางเลยในระยะหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย
ค่ะ
เราเคยลองนับนับกันดูนะมีไม่ต่ำกว่ายี่สิบจุดนะในหนึ่งกิโลเนี่ยมีทางแยกทางร่วมเต็มไปหมดจุดกลับรถเต็มไปหมดแต่ทีนี้พอเราปล่อยให้วิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้แหละปัญหาใหญ่ของประเทศ นะ คือความเร็วก็อยากได้แต่ความปลอดภัยเนี่ยหนีไม่พ้นเลยที่จะต้องเร่งจัดการนะเร่งจัดการ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
คือฝ่ายวิชาการก็พยายามรวบรวมสถิติข้อมูลที่เกิดจากการใช้ความเร็วแล้วก็อ้างอิงข้อมูลทั่วโลกด้วยนะดูทั้งต่างประเทศว่าความเร็วเนี่ยฆ่าชีวิตคนทั่วโลกเนี่ยมหาศาลนะ แล้วไทยเราเองก็เหมือนกันนะสถิติข้อมูลหลายสิบปีที่ผ่านมาก็ชี้ชัดเลยว่าการขับรถเร็วนี่แหละ เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้เกิดความรุนแรงและเกิดความสูญเสียค่อนข้างสูง แต่พอพอฝ่ายการเมืองอยากจะขยับ นะ เข้าใจนะฝ่ายการเมืองก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นภาคธุรกิจนี่แหละนะฮะเพราะว่าคนเหล่านี้ก็มีทั้งรถบรรทุกรถขนส่งเต็มไปหมดเป็นเจ้าของอีกนะฝ่ายการเมืองบางครั้งก็ ก็มาจากภาคธุรกิจนะฮะเขาก็สนใจเรื่องธุรกิจของเขาเป็นหลักนะ ในเรื่องความปลอดภัยของประชาชนเนี่ยน่าจะเป็นอันดับรองๆนะฮะ แต่แต่ที่เป็นกังวลก็คือว่าการออกกฎหมายเนี่ยเพื่อให้เขาพ้นผิดเนี่ยผมคิดว่ามัน น่าเกลียดนะฮะ เป็นต้นว่าออก กฎกระทรวงว่าสามารถทำได้เฉพาะถนนที่ เป็นถนนแยกเลนอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
แล้วก็เป็นถนนที่
ค่ะ
มีจุดกลับรถมีทางแยกทางร่วมต่างระดับอย่างเงี้ยแต่พอเอาจริงๆเนี่ย คือออกกฎหมายเพื่อให้ตัวเองพ้นผิด
มันไม่ใช่ประเทศไทยประเทศไทยไม่ใช่แบบนั้น
เออเออแต่พอทำจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้ผมยังเมื่อสองวันก่อนเนี่ยผมอยู่ที่ถนนสาย นครสวรรค์มาจนถึงอยุธยาเนี่ย ถนนเหล่านี้เต็มไปด้วยทางแยกทางร่วมแล้วก็จุดกลับรถ เสมอระดับนะฮะไม่ใช่ต่างระดับ เสมอระดับเลยตลอดเส้นทางนะฮะแต่ ติดป้ายว่าให้วิ่งเลนขวาสุดหนึ่งร้อยยี่สิบ นะเลนกลางร้อย แล้วก็เลนซ้ายสุด
อืม
โดยเฉพาะเลนขวาเนี่ยยังระบุไว้ด้วยนะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
มินิ minimum คือต่ำสุดไม่ไม่ต้องไม่ต่ำกว่าร้อย นะคือกะว่าให้วิ่งร้อยถึงร้อยยี่สิบ
อืม
ทีนี้ไอ้การ การเขียนป้ายก็ดีติดป้ายก็ดีเนี่ยเอาละก็ ก็เป็นการเปิดโอกาสเป็นการเปิด สถานะว่าเออถ้าคุณสามารถต้องการวิ่งเร็วคุณสามารถอยู่เลนเลนขวาสุดแต่นี้โดยพฤติกรรมเนี่ย
แล้วพอครับ ค่ะพอครับพบเจอบ้างไหมคะที่บอกว่าเอ้ยให้วิ่งร้อยยี่สิบก็จริงแต่ฉันก็แช่อยู่แปดสิบร้อยหนึ่งแต่ฉันวิ่งเลนขวา
นะฮะ มันมันก็มีอยู่บ้างครับเพราะว่ารถมันมีความหนาแน่นสูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงที่ผมมานี่ก็เป็นช่วงที่รถวิ่งไม่ได้ได้ไม่ถึงหรอกครับเพราะว่า
ค่ะ
มีเรื่องการขุดเข้าใจว่าตอนนี้เขากำลังเร่งแก้ไขเรื่องทางต่างระดับนี่แหละ นะมีการขุดอุโมงค์เพื่อทำจุดกลับรถ นะ แถวแถวสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ยสองจุดนะแค่สองจุดนี้รถก็ติดเป็นสิบกิโลแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ระบบการก่อสร้างประเทศเราเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเท่าไหร่นะเวลาออกแบบเนี่ย ก็คือจ้างผู้รับเหมาก็ทำกันแค่นั้นนะฮะจะเสร็จเมื่อไหร่ก็ สาม สามเดือนหกเดือนก็ไม่ไม่รู้คำตอบเท่าไหร่ นะ แล้วออกแบบก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยด้วยนะฮะแม้กระทั่ง ทางเบี่ยงก็แคบนะฮะ แล้วทางเบี่ยงก็เป็นทางที่ เวลาใช้ปุ๊บเนี่ยก็ต้องออกันนะออกันพอออกันก็ พอมันแคบอีกรถใหญ่ๆรถบรรทุกน่าสงสารนะครับผมนะผมเจอ รถประเภทรถลากพ่วงนะฮะ โอ้โหเขาต้องตีวงเลี้ยวแล้วก็เขาต้อง เบียดกับรถเล็กเนี่ยผมผมกลัวว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุอีกก็ยิ่งรถจะติดยาว
ค่ะ
เรื่องความเร็วเนี่ยผมคิดว่า
นั่นหมายถึงค่ะ
วันนี้มันมันเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่ม
ค่ะ
มันอาจจะยังเห็นความสูญเสียได้ไม่ชัด นะเนื่องจากว่าถนนมันยังไม่พร้อมด้วยแล้วก็ถนนมัน
ค่ะเพราะเห็นว่าในในในข้อมูลค่ะผอ.คะเห็นในข้อมูลบอกว่าของเดิมอ่ะของเดิมเปิดอยู่แล้วเจ็ดเส้นทางอย่างที่เราทราบอาจจะเป็นถนนสายเอเชียแถวบางปะอินอะไรต่างๆแล้วก็เห็นบอกว่าปีหน้าจะเพิ่มอีกแปดเส้นทางในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโอ้โหอันนี้เหมือนกับว่ามันก็ยังคงเพิ่มแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ทันได้เตรียมสิ่งแวดล้อมหรือว่าเตรียมในการที่จะดูแลการสัญจรปกติของประชาชนเลยอะค่ะตรงนี้มันจะเพิ่มความเสี่ยงได้มันมากน้อยแค่ไหนอะคะ
แก้ไข ครับ ครับ คือผมคิดว่านโยบายฝ่ายการเมืองเนี่ยคงห้ามไม่อยู่แล้วล่ะถ้าตราบใดที่ เขายัง อยู่ในตำแหน่งแล้วเขายังเป็นภาคธุรกิจที่เข้ามาบริหารประเทศนะ แต่ว่า
ค่ะ
ความสูญเสียเนี่ยเป็นที่คนไทยต้องช่วยกันรับมือนะครับเพราะว่าฝ่ายการเมืองเขาคงไม่คิดหรอกว่าจะตายเพิ่มจะตายมากเท่าไหร่เนี่ยอย่างไรนะเขาจะสนใจไม่มากหรอกนะฮะ ถึงแม้ฝ่ายวิชาการจะเข้าไปเสนอข้อมูลไปวอนให้เขา ระงับหรือว่าขอช่วยชะลอ
ให้ค่ะให้ทบทวนคิดดูดีๆใหม่ไหมอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้า
หรือทบทวนเนี่ย ผมก็ตามข่าวนี้มาอยู่พอสมควรนะ ฝ่ายฝ่ายวิชาการเนี่ย ก็ไม่ได้เอาข้อมูลมาจากไหนนะเอาก็ข้อมูลมาจากภาครัฐนี่แหละ
ค่ะ
ภาครัฐเป็นคนสรุปและรายงานมาแล้วก็ประมวลผล ทางวิชาการก็ ทำ reference หรือว่าข้อมูลอ้างอิงเปรียบเทียบกับต่างประเทศเขาประกอบ
ค่ะ
รวมทั้งข้อมูลที่ได้จากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเอามาวิเคราะห์ร่วมกันแล้วก็เสนอว่าเนี่ยการใช้ความเร็วระดับเนี่ยอันตรายมากที่จริงแล้วผมก็เคยพูดในหลายเวทีนะว่า ตั้งแต่แปดสิบกิโลเมตรเป็นต้นไปเนี่ย ความสูญเสียก็เริ่มเกิดละ เริ่มมีปัญหาแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจัดการเรื่องจุดตัดจุดเสี่ยงทางแยกทางร่วมจุดกลับรถเนี่ยได้ดีนะ
ค่ะ
ก็ไม่แปลก นะ
ค่ะ
ที่จะวิ่งกันหนึ่งร้อยยี่สิบนะ แล้วก็คนไทยก็ต้องเข้าใจวิธีใช้ด้วยนะตอนนี้ที่ผมเป็นห่วงมากก็คือ คนที่ไม่รู้อิโนอิเน่เนี่ยขึ้นไปบนถนนแล้วระบบกำกับดูแลก็ไม่ดีเดี๋ยวเลนกลางก็จะวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเดี๋ยวเลนซ้ายสุดก็จะวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบ คือคือคนไม่ได้เข้าใจอย่างที่เราออกแบบสักเท่าไหร่
ค่ะ
ใช้เวลานะแล้วก็ระบบระบบการสร้างทางบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ระบบวิธีคิดตอนนี้ก็คือต้องตายก่อนแล้วค่อยมาแก้ไข นะคือหมายความว่าจุดไหนที่ตายมากก็จะรับการแก้ไขเร็วหน่อย จุดไหนที่
ค่ะ
แค่เกิดเหตุบาดเจ็บเล็กน้อยก็เอาไว้ต่อคิวทีหลังซึ่งแบบเนี้ยที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้มาเป็น
อืม
ห้าหกสิบ ปีแล้วมั้งนะครับที่
ค่ะ
ที่คนต้องตายก่อนแล้วค่อยมาทำสะพานให้คนต้องตายก่อนแล้วค่อยมาทำจุดกลับรถที่ได้มาตรฐานให้ ซึ่งตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่คนไทยต้องเข้าใจนะฮะ ไม่งั้นเรากลายเป็นเหยื่อครับ
ค่ะก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าภาครัฐนะคะต้องคิดทบทวนอีกทีนึงเพราะว่าเรามีข้อมูลต่างๆไปแล้วในการที่จะเหมือนกับว่าชี้ให้เห็นถึงปัจจัยความเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรุนแรงนะคะถ้าหากใช้ความเร็วที่เรียกว่าไม่เหมาะสมกับถนนที่ยังไม่พร้อม นะคะแล้วตรงนี้ตรงนี้เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าถ้าเขามีการเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆกับความเร็วตรงนี้แล้วก็มีอยากจะฝากเตือนประชาชนเหมือนกับว่าให้ใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับถนนในเส้นต่างๆไหมคะถ้าสมมติว่าประกาศใช้จริงๆ
คือช่วงนี้ต้องดูป้ายก่อน
ค่ะ
นะเพราะว่า ทางภาครัฐก็จะเอาตัวรอดก่อนละตอนนี้ก็คือติดป้ายให้เห็น
ค่ะ
นะ คือเท่าที่ผมเห็นเนี่ย ป้ายมีไม่มากนะครับมีเพียงแค่บางจุด พอท่านขับรถเพลินๆไปหรือท่านมาจากทางแยกทางร่วมเนี่ย ท่านอาจจะไม่เห็นป้ายก็ได้เนื่องจากว่าจุดที่ท่านเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มีป้ายตลอดนะฮะคือปริมาณป้ายป้ายยังไม่มากพอ ไม่ว่าจะเป็นป้ายกำหนดเรื่องความเร็วนะ ไม่ว่าจะเป็นเลนขวาสุดเนี่ยเขาบอกว่าให้วิ่งได้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ เลนกลางนะฮะก็ไม่เกินร้อย ไม่เกินร้อยและเลนซ้ายสุดไม่เกินเก้าสิบซึ่งตรงเนี้ยท่านดูป้ายเป็นองค์ประกอบก่อนพอดูป้ายเสร็จเนี่ยท่านต้องใช้ความเร็วของท่านให้สัมผัส สัมผัสนะฮะหมายความว่าถ้าท่านอยู่เลนไหนก็ใช้ความเร็วโดยประมาณนั้นนะ แต่ก็ ต้องดู องค์ประกอบโดยร่วมด้วยนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมความหนาแน่นของรถบนถนนด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ารถหนาแน่นเนี่ยคุณอยู่ตะบี้ตะบันขับร้อยอยู่เนี่ยในรถติดอยู่นะก็ระหว่างทางผมก็เห็นปรากฏการณ์นี้นะครับ คือมีรถคันหนึ่งนะ จอดอยู่ผมเห็นผมไม่ได้เห็นเหตุการณ์ขณะที่เกิดเหตุนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่แล้วก็มีคนทิ่มตูดอยู่ประมาณ สี่ห้า คัน นี่ก็คือเหตุการณ์หนึ่งที่ความเร็วมันมีปัญหาแล้วล่ะว่าใช้ไม่สัมพัทธ์กันนะครับไม่สัมพันธ์กัน หลังจากดูป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณอยู่ในช่องทางที่เหมาะสมแล้วเนี่ยเวลาคุณจะเปลี่ยนเลน ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนไปเลนเร็วหรือคุณจะเปลี่ยนเลนเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มน้ำมัน คุณต้องดูให้ละเอียดนะฮะ ดูตั้งแต่ว่า กระจกมองหลังที่คุณมองเนี่ยคุณต้องดูให้ชัดว่ามีรถตามมาหรือเปล่านะ
อืม
มองกระจกข้างสองข้างให้ชัดว่า ขณะที่คุณจะเลี้ยวเนี่ย มีใครอยู่ข้างซ้ายมีใครอยู่ข้างขวาไหมแล้วคุณให้สัญญาณไฟเลี้ยวนะมากพอนะการติดสัญญาณไฟเลี้ยวเนี่ยจำเป็นมากนะครับ ใครที่ชอบเปลี่ยนเลนโดยไม่ติดสัญญาณไฟเนี่ย ผมคิดว่าถ้าคุณขืนขับขึ้นบนถนนใหญ่เนี่ย มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงมากนะ บนถนนใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่ที่สำหรับมือสมัครเล่นนะมันไม่ใช่ที่สำหรับคนที่ลองผิดลองถูก ถ้าพลาดมาสิบล้อรออยู่รถพ่วงรออยู่นะฮะดังนั้น
ค่ะค่ะ
การเลี้ยวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น กระจกมองหลังกระจกมองข้างสองข้างนะฮะดูให้ละเอียด เพราะตอนนี้บนถนนใหญ่เนี่ยมันยังมีมอเตอร์ไซค์นะที่ผม กังวลมากก็คือว่ามอเตอร์ไซค์มันมาเร็วนะมาแล้วแทรกมาทั้งสองข้างด้วยนะไม่ได้มาทั้งไม่ได้มาข้างใดข้างหนึ่งนะฮะมาได้ทั้งซ้ายและขวาถ้าคุณอยู่เลนกลางเนี่ยแล้วคุณใช้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยเนี่ย แล้วคุณจะเปลี่ยนเลนไปอยู่ในเลนหนึ่งร้อยยี่สิบหรือคุณจะเปลี่ยนไปที่ซ้ายสุดเพื่อเข้าแวะข้างทางเนี่ย สัญญาณไฟสำคัญมาก
ค่ะ
ต้องเว้นระยะห่างพอสมควรด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สติ จะต้องอยู่บนถนนตลอดนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
ผมผมบอกไว้เลยฮะเรื่องโทรศัพท์เรื่องเมาอะไรพวกนี้ขืนขืนทำอยู่นั่นคือตายลูกเดียวนะถ้าใครยังขึ้นบนถนนแบบนี้แล้วยังใช้โทรศัพท์อยู่แล้วก็ยังดื่มสุราขึ้นไปอยู่นี่ไม่มีชีวิตรอดแน่นอนนะในระยะยาวแล้วไม่เหลือแน่
ค่ะเพราะว่าเห็น ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นเห็นข่าวอยู่ค่ะผอเห็นข่าวอยู่ตามหนังสือพิมพ์หรือว่าออนไลน์ต่างๆก็มีเหมือนกันคือมัวแต่ขับขับขับไปรถใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็มัวแต่เล่นโทรศัพท์สุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุจริงๆนะคะเพราะว่าสติไม่ได้อยู่กับการขับรถนะคะยิ่งใช้ความเร็วก็ยิ่งเพิ่มความก็เรียกว่าความเสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ที่ผอบอกไปแล้วคือในการปฏิบัติตัวของประชาชนแล้วในส่วนของการบังคับใช้กฎหมายล่ะคะตรงนี้จะมีส่วนเข้ามาช่วยในการจัดการความเร็วหรือว่าความปลอดภัยของประชาชนคนที่ฝ่าฝืนหรือว่าใช้ความเร็วเกินกำหนดยังไงบ้างคะ
คือเรื่องการบังคับใช้กฎหมายในประเทศเราเนี่ยมันทำได้เพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นแหละนะครับไม่ว่าเราจะเขียนกฎหมายไว้แค่ไหนก็แล้วแต่ตราบใดที่
ค่ะ
บุคคลที่มีอำนาจหน้าที่เขาไม่ได้คิดจะทำจริงจังนะฮะ มันก็จะทำได้แค่ว่าเมื่อเกิดเหตุเราเข้าไปดูแล้วหาหลักฐานพิสูจน์นั่นเองแต่การเชิงทำงานเชิงป้องกันมันยังไม่เกิดนะฮะ ถนนบางเส้นเนี่ย มันยังคาบเกี่ยวกันระหว่างว่าใครเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายด้วยซ้ำนะฮะ ถนนถนนเส้นใหญ่ๆเนี่ยเราจะเห็นมีการตั้งกล้อง นะตั้งกล้อง
กล้องเอากล้องมาช่วยในการจับความเร็วกับผู้ที่ฝ่าฝืน
อ่า กล้องวงจรปิดบ้างนะกล้อง
ค่ะค่ะ
ตรวจจับความเร็วมั่งนะ คือ มันมีแต่พวกศรีธนญชัยเต็มไปหมดนะ
ค่ะ
ผมเห็น กล้องบางตัวก็มีแต่กล้องนะไม่มีเครื่องในไส้ในนะติดไว้หลอกๆแล้วก็มีการเอา flashlight นะฮะแสงแวบๆคล้ายๆสปอตไลท์นะฮะมาติดบริเวณใต้สะพานลอย คือพวกนี้มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะมันเป็นการหลอกลวงกันนะฮะ ซึ่งผมผมในฐานะผมคนขับรถคนหนึ่งเนี่ยผมไม่ไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
คือเราควรทำอะไรที่ตรงไปตรงมาก็ได้แล้ว ติดตั้งกล้องก็ลงทุนซะนะฮะ ก็ติดตั้งไปเลยตัวไหนเป็นกล้องประเภท บันทึกภาพก็ใช้บันทึกภาพชัดเจนไปเลยนะ
ค่ะ อืม
จุดไหนเป็นกล้องตรวจจับความเร็วก็ให้มันชัดเจนไปนะแล้วก็มีระบบจัดการที่ดี ดูแลรักษานะ รักษาที่ดี คือมันไม่ควร ทำอะไรที่ไปโกหกเขานะฮะไปหลอกลวงเขานะ ทุกวันนี้ผมก็เห็นบางคนที่เป็นเจ้าพนักงานถึงกับพูดว่า ระวัง ตรวจจับความเร็วข้างหน้านะมีกล้องตรวจจับความเร็วข้างหน้านะขับไปเป็นสิบกิโลก็ไม่เห็นสักตัว
ค่ะ
นะสรุปก็คือเขียนป้ายหลอกเขานะฮะถ้าทำแบบนี้ มันหนีไม่พ้นหรอกครับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การบังคับใช้กฎหมายถือว่าผมว่าถึงเวลาสังคายนาได้แล้วนะตอนนี้เทคโนโลยีไปไกลแล้วนะไปไกลแล้ว แล้วบรรดาผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย ต้อง เริ่มต้นคิดและจัดหาเครื่องมือเองนะ ไม่ต้องไปรอหน่วยงานไหนเขาเอามาบริจาคเอามาโยนให้นะฮะ ถ้าตราบใดที่หน่วยงานที่เป็นผู้มีหน้าที่เนี่ยไม่คิดจะจัดหาเครื่องมือเองเนี่ย มันก็จะทำได้เพียงแค่เขียนกฎหมายแล้วก็ รอให้เกิดเหตุเสร็จแล้วเกิดเหตุเสร็จแล้วก็ค่อยไปว่ากัน ทุกวันนี้ขนาดเกิดเหตุแล้วยังไม่มีปัญญาพิสูจน์ด้วยซ้ำนะ ว่า
ค่ะ
เร็วแค่ไหน
อืม
นะเพราะว่าเครื่องมือมันไม่พอนะ ผมมีประเด็นตรงนี้ที่ติดใจอยู่ก็คือเรื่องของการจัดหาเครื่องมือเนี่ยคือหน่วยงานอื่นเนี่ยเขาสามารถที่จะตั้งงบประมาณจัดหาเครื่องมือได้นะ
ค่ะ ค่ะ
งบประมาณเป็นแสนล้านสองแสนล้านนะเขายังจัดหาได้นะแต่แต่ว่าถ้าเราจะบังคับใช้กฎหมายทั้งประเทศผมว่าหน่วยงานที่เป็นผู้มีหน้าที่เนี่ยต้องดำเนินการจัดหาไม่ใช่รอให้คนอื่นเข้ามามอบให้หรือไปขอรับบริจาค
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ อาจจะต้องผนวกกับคนที่ดูแลถนนด้วยว่าเราจะออกแบบการบังคับใช้กฎหมายอย่างไรนะ เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยผมเสนอให้จัดตั้งด่านถาวรนะให้มันชัดเจน แล้วก็ติดตั้งเครื่องมือทางเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยเป็นต้นว่าเครื่อง ตรวจสภาพรถ แสดงสถานะนะอย่าง อาร์ เอฟ ไอ ดี เนี่ย และกล้องที่สามารถตรวจจับหมายเลขทะเบียน ซึ่งรถทุกคันที่อยู่
รู้เลยใช่ไหมคะจะรู้เลยว่าทะเบียนนี้เป็นของใครที่ไหนจังหวัดอะไรค่ะ
ใช่ครับ ใช่ รถรถที่ขึ้นมาบนถนนเนี่ยถ้าเราใช้เทคโนโลยีสามารถตรวจสอบได้ทันทีเลยครับว่ารถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายไหมใครเป็นเจ้าของนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วรถที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
ก็สามารถทราบได้ทันที แล้วเราสามารถประหยัดกำลังคนผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย ไปดักสกัดเฉพาะรถที่ผิดกฎหมายเท่านั้นรถที่เขาถูกต้องตามกฎหมายก็ควรปล่อยเข้าไป ให้สามารถใช้ถนนได้อย่างปลอดภัยนะ ตรงนี้แหละครับจะประหยัดทรัพยากรและแรงคนเรามากนะแล้วก็สามารถสกัดกั้นจุดอื่นได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเรื่องขโมยขโจรนะฮะเรื่องของยาเสพติดนะ เพียงแต่ว่าเราต้องคิดบนพื้นฐานการออกแบบเชิงระบบนะ แบบเชิงระบบไม่ใช่ว่าเป็นความคิดของใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้ความคิดนั้นลอยไปนะ ผมเห็น ผู้ใหญ่ในแวดวงการบังคับใช้กฎหมายออกมาแต่ละท่านเนี่ย ที่เกษียณไป สามสี่ คนเนี่ย ก็พูดประโยคเดียวกันแล้วแหละให้ความสำคัญให้ความสนใจนะแต่ไม่เคยออกแบบระบบจัดการที่มัน มันได้มาซึ่งเครื่องมือและทรัพยากรบุคคลที่ที่มีคุณภาพเลย นะเพราะฉะนั้นการบังคับใช้กฎหมายบ้านเราเนี่ย ต้องสังคายนาแบบใหญ่เลยใหญ่เลยนะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีไปไกลนะ แล้วก็ปรากฏการณ์ที่ผ่านโซเชียลมีเดียทุกวันก็เห็นว่าประชาชนไม่ยอมนะประชาชนเริ่ม มีเสียงสะท้อนกลับ
ใช่ค่ะประชาชนเอง เริ่มมีเขาเรียกว่าประชาชนเองเริ่มมีโซเชียลเริ่มมีสื่อในมือแล้วก็คือมือถือนั่นเองนะคะสามารถที่จะตรวจสอบหรือไม่ก็สะท้อนสะท้อนการทำกระทำความผิดหรือว่าการพฤติกรรมต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเสี่ยงอะได้เลยตรงนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะนะคะบางคนบางที่ค่ะผอ.คะเหมือนกับหน่วยงานบางที่คือเรียกร้องไปเท่าไหร่ก็ก็ไม่ได้การแก้ไขแต่พอมีสื่อออกมาหรือว่ามีการนำคลิปมาเผยแพร่แป๊บเดียวค่ะได้รับการแก้ไขเอออันนี้ก็
นะฮะ ใช่ครับ
ก็เรียกว่าอันนี้ก็ยังแบบเป็นสิ่งที่มันใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคือเราต้องมองเป็นสองส่วนครับลองมาครับ คือ กลไก ที่มันบกพร่องเนี่ย นะแล้วประชาชนเขาทำหน้าที่สะท้อนขึ้นมาเนี่ยผมว่าตรงนี้ต้องมองเป็นโอกาสนะประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตานะประชาชนช่วยชี้ช่องทางชี้แนะแนวทางคือคือกลไกรัฐอ่ะถ้ากลไกรัฐสามารถที่จะมองเห็นปัญหานี้ก่อนประชาชนเนี่ยมันก็ไม่เกิดเรื่องเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
แต่การที่ปล่อยปละละเลยการที่ขัดสนนะการที่
ค่ะ
ไม่มีงบบ้างไม่สนใจบ้างพวกนี้ท้ายสุด พอเขาเอามา ออกสื่อ ก็รีบเข้าไปแก้ไข
ใช่
ซึ่งถามว่า ทำไมคุณรีบแก้ไขหลังจากที่ออกสื่อ ผมถามอย่างนี้ แล้วตอนที่ไม่ออกสื่อทำไมคุณไม่รีบแก้ไข คุณปล่อยให้มันอยู่ได้ยังไงคุณไม่ได้ผ่านทางนั้นใช่หรือไม่หรือคุณคุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่นั้นหรือ อันนี้คือคือคำถามนะครับ นี่การไปไปว่ากล่าวประชาชน ไปตำหนิติเตือนประชาชนเนี่ยผมว่าไม่ถูกต้อง เนื่องจากว่าประชาชนเขาเป็นคนเจ้าของประเทศเหมือนกันเขาเป็นผู้เสียภาษีเหมือนกันวันนี้ รัฐไม่ได้ดูแลเขานี่เมื่อรัฐไม่ดูแลเขาเขาประสบปัญหาเขาก็ต้อง เรียกร้องดิ อันนี้ก็เป็นเรื่องผมคิดว่าน่าจะมองในแง่บวกนะฮะ ส่วน ภาครัฐเนี่ยในมิติหนึ่งเราถือว่าเป็นโอกาสเหมือนกันนะที่ได้พัฒนาตัวเองครับ วันนี้เราต้องออกแบบเครื่องมือใหม่อยู่ในสังคมรุ่นใหม่ได้แล้วยุคใหม่ได้แล้วเราทำงานเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ มันมีช่องทางเยอะแยะเลยให้ประชาชนเขาแจ้งเบาะแสส่งข้อมูลเข้ามาแล้วคุณก็มีกลไกจัดการเข้าไปจัดการได้ก่อนนะครับ หรือถ้าเกิดคุณยังจัดการไม่ได้คุณก็บอกไปชี้แจงเขาสิครับนะถนนเส้นนี้เข้าแผนเลยนะเราจะสร้างในปีนี้นะแต่ช่วงนี้ เงินเราไม่มีงบประมาณเราไม่มีก็บอกเขานะบอกชาวบ้านก่อนนะ ให้ทนใช้กันไปนะฮะ ก็ว่าไปสินะฮะ ผมคิดว่าชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ คาดหวังอะไรกับมากแล้วนะแต่การที่นั่งอยู่นิ่งๆเฉยๆและไม่สนใจนี่แหละคือปัญหาที่ชาวบ้านเขาต้องการที่จะเอามาร้องผ่านสื่อนะฮะ
ค่ะ ก็
แล้วเรา
รวมถึงค่ะรวมถึงเรื่องของการก็เรียกว่าการเพิ่มเส้นทางหรือว่าการจัดการหรือการเพิ่มความเร็วเนี่ยการประชาสัมพันธ์ต่างๆให้ประชาชนทราบถึงถนนเส้นตรงนี้สามารถใช้ความเร็วได้เท่านี้ การสื่อสารประชาสัมพันธ์ตรงนี้หน่วยงานภาครัฐก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็มีการบอกกล่าวประชาชนด้วยใช่ไหมคะเพื่อการทำให้ลดอุบัติเหตุแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นหากเปิดใช้เส้นทางนี้ค่ะผอ
เรื่องความเร็วเนี่ยเราต้องใช้สื่ออยู่สองส่วนนะฮะ
ค่ะ
ส่วนแรกก็เรียกว่าสื่อใหญ่หรือ mass media
ค่ะ
สถานีวิทยุโทรทัศน์ทั้งหลายนี่ต้องช่วยกัน
ค่ะ
กระจาย เนื่องจากว่า กลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่อยู่กับอยู่นิ่งๆนะฮะอย่างถนนสายหลักสายพหลโยธินสายเอเชียเนี่ย
ค่ะ
คนใช้ถนนอยู่บนถนนใหญ่นะไม่ได้เป็นคนในพื้นที่แถวนั้นเป็นขับขับรถผ่านนะคนจากเชียงใหม่เข้ามากรุงเทพคนจากกรุงเทพไปหนองคายอย่างเงี้ย ไปอุดรขอนแก่นอย่างเงี้ยไม่ได้คนพื้นที่เพราะฉะนั้นสื่อใหญ่จำเป็นมันต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วตอกย้ำอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามันไม่ได้ใช้คนเปิดดูทีวีทุกวันนะฮะ
ใช่ <laughs> ค่ะ
ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
mass media ทำอย่างเสมอนะ
ค่ะ
อันสื่อที่สองคือสื่อที่อยู่ในพื้นที่คือพวกป้ายเตือนต่างๆตรงป้ายเตือนเนี่ยผมคิดว่า มันต้องทำมากขึ้นจำเป็นมาก นะ
ค่ะ
ทุกแยก เมื่อเมื่อเข้ามาร่วมแล้วก็ต้องมีป้ายเตือนทันที เพื่อให้คนที่เข้ามาร่วมใหม่ๆเนี่ย เข้ามาแยกเล็กๆเนี่ยเข้ามาปุ๊บได้รู้เลยว่าอ้อถนนเส้นนี้ เป็นอย่างนี้นี่นะแค่นี้นะคุณอยู่ในเลนถูกต้องหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วขนาด ขนาดและตัวหนังสือเนี่ย เอ่อผมคิดว่า เท่าที่ผมเห็นนะสักว่าแต่ทำตัวเล็กนิดเดียวนะ
ค่ะ บางทีผ่านไปยังอ่านไม่เห็นเลยว่าเขียนว่าอะไรใช่ไหมคะเพราะว่าเราใช้ความเร็ว
แล้วก็มองเห็นเออมองเห็นแทบไม่ทันมองแทบไม่ทันคือกว่าจะเห็นเนี่ยมันก็ประชิดตัวแล้วอ่ะคือคือมันไม่ควรจะเป็นตัวเล็กๆแล้วเพียงแค่ได้ทำอ่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เนี่ยเวลาเวลาประชาชนเขาโวยวายมันก็บอกฉันติดป้ายแล้วไง นะ บ้านเรานี่มันต้องมีหน่วย ที่สามารถที่จะเอาผิดกับทางภาครัฐได้ด้วยนะ มันถึงจะเป็นเรื่องเป็นราวกันหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าคนไทยตายกันมาเยอะแล้ว
ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะผอคะ
สองสองสองหมื่นกว่ารายต่อปีนี้ผมว่าไม่ธรรมดาครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตามตามรายงานครึ่งปีหลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ปัจจุบันเนี่ยค่ะเดือนที่ผ่านมาก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบแปด รายนะคะซึ่งเป็นข้อมูลจากศูนย์อุบัติเหตุไทย อาร์ เอส ซี ของบริษัทกลางรายงานมาก็โอ้โหเรียกว่า เจ็ดพัน กว่านี้ก็สูงนะคะแค่ครึ่งปีเอง
ก็ตัวเลขจะแค่ไหนก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าหน่วยงานรัฐเขาไม่ยอมรับนะมันก็จะตะแคงกันไปอย่างเงี้ย นะเพราะว่าจริงๆแล้วคนตายบ้านเราเนี่ยมีมากกว่าที่เก็บตัวเลขนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขบางส่วนมันหลุดออกไปนะฮะบางหน่วยงานเนี่ย
ค่ะได้ ค่ะ
ก็นับเฉพาะที่ตัวเอง ทำ
ค่ะ
นะ
ได้ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายผอ.คะพอดีหมดเวลาใกล้หมดทางหมดเวลาลงแล้วให้ผอ.ฝากถึงการใช้ความเร็วตรงนี้ค่ะว่าใช้ความเร็วอย่างไรให้เหมาะสมแล้วก็เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าปลอดภัยแล้วก็ใช้ความเร็วได้อย่างเขาเรียกว่าร่วมกันในการใช้รถถนนได้อย่างปลอดภัยอะค่ะช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ
ก็ ก็เลยให้ตัวเลขค่อยๆปรับ ครับก็ฝากไปยังผู้ใช้รถใช้ถนนนะฮะโดยเฉพาะท่านที่อยู่บนถนนสายหลักถนนเส้นใหญ่ที่ รัฐบาลก็ได้ประกาศให้เพิ่มความเร็วได้นะฮะ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับ ชีวิตเราเนี่ย อาจจะต้องดูแลมากขึ้นทั้งตัวเราเองและคนที่อยู่บนถนน ป้ายที่เขาติดไว้ดูให้ละเอียดนะและอยู่ในช่องอยู่ในเลนที่เหมาะสม แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะไม่ว่าเขาจะติดป้ายเท่าไหร่ ท่านก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยท่านเป็นหลักนะฮะ เขาจะติดหนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าเราจะขับหกสิบ แปดสิบชีวิตเราก็ปลอดภัยกว่า
อืม
นะครับแต่ถ้าขืนคุณ ไปอยู่ในช่องที่ เขาเปิดโอกาสแล้วคุณ ไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องความปลอดภัยได้หรือคนอื่นเข้ามาทำให้คุณไม่ปลอดภัยได้ชีวิตคุณก็มีความเสี่ยงทันที
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะให้ความสำคัญแล้วก็รอนิดหนึ่งนะครับรอให้มันเข้าที่เข้าทางนะช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านก็อย่าเพิ่งรีบขยับตามนโยบายเลยเพราะว่าถ้าเราขยับเร็วเกินไปเนี่ยเราอาจจะไม่ทันได้ ขี่ ถนนกว้างๆนี้อีกนะเขาอาจจะทำสะพานยังไม่เสร็จนะคุณอาจจะตายไปก่อนก็ได้นะตรงนั้นก็ขอให้ระวังเป็นพิเศษครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณท่าน ค่ะขอบคุณท่านผอ.นะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุผอ.พรหมินทร์อย่างมากในการที่จะมาพูดคุยแล้วก็แนะนำในการใช้รถใช้ถนนอย่างไรให้ปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในเรื่องที่เราพูดคุยกันเมื่อวันนี้นะคะเทปนี้ในเรื่องของความเร็วเป็นสิ่งที่ท้าทายก็จริงแต่นั่นเท่ากับคุณเอาความตายมาอยู่ใกล้ตัวนะคะฝากไว้ค่ะนะคะด้วยความห่วงใยจากสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุนะคะแล้วก็สสสรวมถึงรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยด้วยนะคะมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะคะเราสองคนนะคะต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฝากไว้ ลดความเร็วเท่ากับลดความเสี่ยงสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ